เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเติมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ตอนนี้โรงเรียนต่างๆทยอยเปิดเทอมกันแล้วนะคะ ช่วงปิดเทอมเด็กๆและครอบครัวคงจะมีกิจกรรมต่างๆกันไปนะคะ มีเด็กๆกลุ่มหนึ่งบุกถิ่นไดโนเสาร์ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ พวกก็ไปศึกษาชีวิตไดโนเสาร์กันที่นั่น จริงๆแล้วไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์ไปตั้ง 65 ล้านปีก่อนนะคะ เรามีโอกาสจะรู้จักไดโนเสาร์ก็คือจากหนังสือจากภาพยนตร์จากโทรทัศน์เท่านั้นเอง ก็เลยน่าสงสัยว่าแล้วคนเราศึกษาชีวิตของไดโนเสาร์ได้อย่างไร วันนี้ทุ่งแสงตะวันมีคำตอบค่ะ เดี๋ยวจะไปด้วยกันนะคะ ไปดูว่าไดโนเสาร์มีชีวิตอย่างไร สักครู่ค่ะ
บริเวณนี้เมื่อ 160 ล้านปีมาแหละที่แล้วมานะฮะ
พาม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 
เป็นกบกินพืชและกบกินเนื้อ มีอยู่วันหนึ่ง
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
ขอนแก่นไม่มีรถยนต์แล่นผ่านจักรยานมาไม่มีมอเตอร์ไซค์ขอนแก่นก็ไกลไกลขี่รถไฟมาตั้งหนึ่งคืน
หลังจากนั้นพวกนี้ก็อพยพ ไดโนเสาร์เจ้าปัญญา การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังไม่นานเท่าไหร่ ก็มีไดโนเสาร์ มาเล่านิทานให้ลูกไดโนเสาร์ฟัง
อีกธงนึงอยู่นู่นไง ไอ้ธงเนี่ยมันของพี่ของเรา
กลุ่มเด็ก 30 กว่าคนใช้เวลาสั้นๆช่วงปิดเทอม เดินทางจากกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมค่ายเด็กเฉลียวเที่ยวฉลาด ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เรียนรู้เรื่องราวของสัตว์โลกล้านปีค่ะ
ก็
มารถไฟ
แล้วก็นั่งรถมาต่ออีก2 ชั่วโมงได้ปะชั่วโมงกว่าได้มั้งพี่
สมาชิกค่ายคนนี้ชื่อออฟ เด็กชายพัฒทรสมจิต ส่วนอีกคนชื่อแตงกวาค่ะ เด็กชายวิสุทธเทพ ธรรมวิจิตรเดช ทั้งสองคนอยู่ชั้นป.6 เป็นญาติกัน ก็เลยชวนกันมาค่ะ
พ่อเขาเป็นพี่น้องกับแม่ผม ส่วนแม่
เป็นพี่น้องรุ่นเดียวกัน
สนใจมาเอง
ตอนเด็กๆก็รู้เรื่อง
พอรู้นิดหน่อย
แต่ตอนเราโตลืมหมดแล้ว
หวังว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์เพิ่มขึ้น
เป็นของจริงด้วย จะไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์ขึ้นเขาฮะไปขึ้นเขาดูรอยเท้า ขึ้น5 กิโลลง5 กิโล
เตรียมกระเป๋าติกน้ำหมวก
ส่วนมากต้องเตรียม
ขายาวรองเท้าผ้าใบ
แล้วเตรียมไม่เนี่ยด้วย
ไดโนออฟ
ไดโนแตงกวา
มีการขุดพบร่องรอยของไดโนเสาร์กระจายอยู่บริเวณภาคอีสาน โดยเฉพาะในจังหวัดเลย กาฬสินธุ์ ขอนแก่น รวมทั้งที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงนี้ด้วยค่ะ
ตรงนี้แหละ ทางแบบเนี้ย มันมีน้ำไหล
นิตยสารสำหรับเด็กไดโนเสาร์ร่วมกับแปลนแคมปัส จัดค่ายเด็กเฉลียวเที่ยวฉลาด
ตีเป็นกอง
เพื่อให้เด็กๆผสมผสานความรู้และจินตนาการ แล้วก็ก้าวเข้าสู่โลกยุคดึกดำบรรพ์ ตลอดเส้นทาง 5 กิโลเมตร มีบทเรียนสนุกสนุกซุกซ่อนอยู่ค่ะ
ถ่ายดูซิมีก้อนหินใหญ่
นี่เปล่าพี่
เปล่าเปิดดูสิครับเปิดดูในก้อนหินใหญ่เปิดดู ใช่เปล่า ใช่เปล่า
นี่เปล่าเนี่ยหินดำๆ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ใช่อันนี้
หยิบมาหมดเลยหยิบมาหมดเลย
ไหนลองมา
เอามาต่อเร็วเข้าเร็ว
เขาให้ หา ต่อจิ๊กซอว์ภาพไดโนเสาร์
เสร็จยังครับ
ต่อเสร็จแล้วฮะ
เป็นรูปอะไร เสร็จยัง ทุกคนจดไว้ค่ะด่านแรกของเราเจอตัวอะไร
สมาชิกค่ายทุกคนมีความสนใจเรื่องไดโนเสาร์อยู่แล้วค่ะ กิจกรรมบางอย่างทบทวนความทรงจำ แต่บางอย่างก็ท้าทายและต้องอาศัยความสามัคคีค่ะ
กินเอง
กลุ่มของเรากลุ่มของเรากระดูก
เอาช่วยกันขุดเร็วเข้า เอาออกไปเลย
1 2 3
4 5 แต่ เพี้ยวดันคอให้แน่นๆก่อน
ตรงนั้นเป็นเอวขยับหัวมันมาหน่อยดิ
ไอเนี่ยเราต่อแขนมันต้องเป็นอย่างนี้ขามันอ่ะลืมหมดเลยทำไมโดนอ่ะ
อันนี้มันต้องใช้ความคิด
ที่ยังไม่ค่อยรู้ฮะก็ต่อไปก่อน
อันนี้มันเป็นตรงเอว
คิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนของใครชิ้นส่วนของส่วนไหน
เฮ้ยนี่ผ่านชั่วโมงนึงแล้วนะ
มันต้องต่อที่ก้นหางมันต้องติดกับพื้น
ว้าย
แล้วขามันหลุดมาได้ยังไงเอาเร็ว
นั่นแหละต่อ
มันทำไมตัวเป็นอย่างเงี้ย
เรียบเอา
อะไรครับ
เดี๋ยววางดูสิได้ป่ะ
ไดโนเสาร์แบ่งเป็นสองกลุ่ม เป็นกลุ่มกินพืชและกลุ่มกินเนื้อ มีอยู่วันหนึ่ง กลุ่มกินพืช ได้เดินมากินพืช ก็มีไดโนเสาร์กินเนื้อกำลังเดินมาและทักทายกัน เออ ฉันมีอะไรจะให้เธอทำสนุกสนุกแล้วแหละ เห็นไดโนเสาร์กลุ่มกินพืชกลุ่มนั้นไหม เราเข้าไปแกล้งมันดีกว่า
เดินหาไปตามที่นั่นแหละ อีกรอยอยู่แถวนี้แหละ
ก่อนจะขึ้นไปเจอของจริง ต้องผ่านด่านค้นหารอยเท้าจำลองก่อนค่ะ
รอบบริเวณแถวนี้แหละรอยเท้าไดโนเสาร์กำลังรอการค้นพบจากทีมสำรวจอยู่
ไม่ใช่ บอกเลยดีไหมเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว
นั่นเจอแล้ว
เด็กเก่งของพวก
เฮ้ยนี่ไง
ไปดูสิเจอคนละรอย
มันเป็นรอยอะไรล่ะ
อันนี้รอย อันนี้แหละพาราโซล
พาราโซลพาราโซล
พาราโซลโลโลพัส เท้าสัตว์กินเนื้อจะมีอยู่เนี่ยฮะ3 นิ้วสัตว์กินพืชจะเป็นคล้ายเท้าช้าง
ฮ่าฮ่าลองหันกลับไปดูคนข้างหลังดีกว่า
สนุกสนานและตื่นเต้นกับการค้นหาคำตอบด้วยตัวเองผ่านมาแล้วหลายด่านค่ะ เป้าหมายข้างหน้ากิโลเมตรที่ 5 มีร่องรอยที่ไดโนเสาร์ทิ้งเอาไว้เมื่อหลายล้านปีก่อนค่ะ
เราจะพักทานข้าวกันตอนเที่ยงตรงนะครับ
เอ้ย
เหนื่อยเหรอยังเหนื่อยอยู่
นั่นไงมอส
นะฮะนี่เมื่อกี้น้องก็เดินขึ้นมาแล้วน้องได้เห็นหรือเปล่ารอยเท้าไดโนเสาร์2อันที่อยู่ข้างล่าง
เห็น
นะฮะน้องรู้ไหมเอ่ยว่ามันเป็นของตัวไหน
ทาเลโนกับพาราซอล
ทาราโนกับปากเป็ดรู้ได้ยังไง
ดูที่เท้า
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ารอยเท้านี้เกิดได้ยังไงนะครับน้องตามมาทางนี้เลย ไป
บริเวณนี้เรียกกันว่าหินลาดป่าชาติค่ะ มีผู้รู้เรื่องไดโนเสาร์อย่างพี่ต้นให้ความรู้ค่ะ
อย่านั่งทับสิเนาะแล้วพี่จะชี้ยังไง บริเวณนี้เมื่อ160 ล้านปีมาแหละที่แล้วมานะฮะ
โมพี่
ทั้งหมดเนี่ยบริเวณนี้มีรอยเท้าไดโนเสาร์60 กว่ารอย
แล้วไทโน
เท้ามันเล็กจังพี่
เท้าเล็กสิไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ยตัวไม่ใหญ่นักแล้วที่น้องเห็นรอยเล็กๆเนี่ยมันจะเดินแค่เอานิ้ว
แล้วตัวนี้
ตรงนี้ลงขาของมันถูกพัฒนาให้เดินบนนิ้วเหมือนกับขาของสุนัขเพราะฉะนั้นรอยเท้าอย่างเงี้ย ถึงน้องเห็นรอยเท้าเล็กๆเนี่ยแต่ ขนาดความสูงของไดโนเสาร์ตัวนี้ถึงสะโพกเราลองมาดูรอยเท้าของไดโนเสาร์กินเนื้อตรงนี้
ใหญ่มากกว่าพี่
ครับ เราก็เลยยิ่งแน่ใจว่านี่เป็นของไดโนเสาร์กินเนื้อเรารู้ได้ยังไงก็เหมือนกับรอยเท้าที่น้องได้ดูกันข้างล่างแล้ว ที่เป็นรอยจำลองครับ จะมีนิ้ว3นิ้วแต่ว่า น้องจะเห็นว่ารอยนี้ไม่มี ที่เป็นบริเวณที่เป็นอุ้งเท้าอยู่เลยที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้อาจจะกำลังวิ่งอยู่อย่างรวดเร็วทำให้เล็บของมันจิกลงไปในดินนะฮะจนเป็นรอย
จากการเทียบลำดับอายุของหินที่นี่
ทุกครั้งน้องต้องเข้าใจว่าไดโนเสาร์ทุกตัวที่ตายไปไม่ใช่เกิดเป็นฟอสซิล
ซึ่งเป็นชั้นหินหมวดพระวิหารทำให้รู้ว่า รอยเท้านี้ ถูกประทับไว้เมื่อราว 140 ล้านปีมาแล้วค่ะ
ใครว่า รอยเล็บซึ่งแหลมคมหนึ่งแล้วก็ลักษณะทั่วไปของรอยไดโนเสาร์กินเนื้อก็คือความยาวของรอยเท้าจะมากกว่าด้านกว้างแต่ถ้าเป็นของไดโนเสาร์กินพืชปากเป็ดอะไรพวกนี้ความยาวที่ด้านกว้างนี่จะมากกว่าด้านตั้งด้านความยาวของมัน รอยเท้าเนี่ยเราสามารถวัดว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มีความสูงจาก ขาถึงสะโพกเท่าไหร่ ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้วิ่งได้เร็วเท่าไหร่ไดโนเสาร์ตัวนี้กำลังวิ่งหรือกำลังเดินเรารู้ได้จากการวัด ช่วงกว้าง ช่วงความยาวระหว่างก้าว ถ้าเรารู้ความยาวตรงนี้มากๆพอเราก็สามารถรู้ว่าความสูงจากขาถึงสะโพกเท่าไหร่เมื่อเรารู้ความสูงจากขาถึงสะโพกเท่าไหร่เราก็คำนวณขนาดของไดโนเสาร์ตัวนั้นได้คร่าวๆ
ตัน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  ตันตันตันมันก็มาแล้ว
ตัวใครตัวมันมาแล้วยังไม่ โอ้ยตดเหม็นจัง
ยัง นอนก่อน
เจ้าตัวตีนโตนี้ก็เป็นเจ้าเกเรที่สุดในกลุ่มมารังควานทุกๆวัน
เวลาที่เราขุดเราก็จะสกัดขุดไปรอบๆกระดูกให้กระดูกมันโผล่ลอยตัวขึ้นมา ตอนนี้
อาจารย์วราวุฒิสุธีธรหรือลุงหมูของเด็กๆเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์มากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย
กระดูกที่นี่เนี่ย มัน พ้นกระดูก คราวหน้าถ้าติดเองอาจจะติดกาวไดโนเสาร์ก็ได้
เคยขุดพบซากไดโนเสาร์มาแล้วหลายชนิด
กระดูกไหม เพราะนั้นเราก็จะแปลง โดยที่ไม่ให้กระดูกมันแตก
ลุงหมู จะพาเด็กๆลงหลุมขุดค้นค่ะ
แต่ถ้ามันสกัดแรงไปจนกระดูกแตกจริงๆเราก็มี
นอกจากเห็นรอยเท้าไดโนเสาร์ของจริงๆแล้วนะคะ อีกสักครู่ออฟกับแตงกวาก็จะได้ขุดไดโนเสาร์ด้วยค่ะ กระดูกไดโนเสาร์จะใหญ่ขนาดไหน อีกสักครู่ไปติดตามด้วยกันนะคะ และยังมีรูปจำลองของไดโนเสาร์ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่และใหญ่มาก สักครู่ค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ขณะที่กำลังต่อสู้อยู่นั้นก็มีแต่อุกกาบาตลูกหนึ่งผ่านมา ข้าจะทำลายเจ้าให้สูญพันธุ์เลย
ลุงหมูบอกว่า หลุมขุดค้นเล็กนิดเดียว ต้องค่อยๆทยอยเข้าไปนะคะ
แต่ว่าอาสาสมัครก็คงต้อง
ลุงหมูฮะเขาเป็นผู้ที่
ได้รับ การ
สำรวจไดโนเสาร์
สอน
แบบสอนวิธีการตอกและวิธีแบบ เกี่ยวกับไดโนเสาร์ค่ะ อ๋อเตือนให้ระวังแบบเจาะต้องเจาะดีๆอย่าโดนกระดูกไม่งั้นเดี๋ยวกระดูกแตกรู้สึกตื่นเต้น
ไปต่อไอ้ตรงกระดูก
อยากเจอของจริงมานานนะคะ
แล้วไม่เคยสัมผัสของจริงนี้มาก่อน
อันเนี้ยที่ลุงบอกว่าเนี่ย ที่เราต้องขุดก็คือเราต้องขุดอันนี้ให้ลึกลงไป กระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะมีอันนี้จะเป็นส่วนของที่ยื่นมาข้างบนอันนี้เป็นแกนกระดูกข้างล่างแล้วก็มีแกนยื่นขึ้นมายาวๆข้างบนนะครับอันนี้นี่คือส่วนที่เราขุดออกไปแล้วแต่ว่ายังไม่ลึกพอ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามานี่ก็คือขุดร่องนี้ให้ลึกลงไปอีก
เข้าใจวิธีการแล้วไม่รอช้าล่ะค่ะ นี่เป็นไดโนเสาร์กินสัตว์ มีชื่อว่าสยามโมไทรันนัสอีสานเอนซิส อายุประมาณ 120 ถึง 130 ล้านปี ที่แตงกวาออฟและเพื่อนๆช่วยกันขุดอยู่นี้ เป็นกระดูกสะโพกและกระดูกหางค่ะ ฝังตัวเป็นเนื้อเดียวกับชั้นหินทราย ก็เลยขุดยากหน่อย ท้าทายอย่างนี้ เด็กๆไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ นอกจากการลงมือขุดค้นด้วยตัวเองแล้ว ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกหลายอย่างค่ะทำให้เด็กๆได้รู้จักกับสัตว์ที่เคยครองโลกนี้ดียิ่งขึ้น
เธออยู่ที่ไหนอยากรู้เธอเป็นอย่างไรตัวใหญ่โตน่ากลัวหรือว่าใจดี ฉันนั้นเฝ้าติดตามสหาทุกนาทีไม่มีข่าวคราวหรือเธอซ่อนตัว ฟ้ายังเป็นฟ้าดาวก็ยังดวงเดิมเพียงแต่วันเวลาผ่านผ่าน ไม่รู้เธอเป็นอย่างไรในวันเหงาโลกใบเก่าเห็นเพียงเงาภาพเธอในฝัน ฉันยังสอหา ค้นคืนผ่านวันเวลาถ้ามองเห็นฉันเธอคงยิ้มได้ ถ้าฉันได้เห็นเธออยากพบและอยากเจออยากถามเธอวันนั้นโลกเป็นอย่างไร
ที่ส่วนกลาง เพาะประกอบไปด้วยพันธุ์ บดพืชจำนวนมากกว่า 2,000 ซีเรียล มันสามารถงอกฟันใหม่ขึ้นมาแทนที่เก่าได้ทุกครั้งที่หลุดออกไป
ฟ้าก็ยังเป็นฟ้าแต่ว่าไม่ใสเหมือนเก่าน้ำฟ้าดินต่างเงาเศร้าสร้อย โลกใบเก่าบอบช้ำเธอรู้คงผิดหวังวันใหม่ในโลกใบนี้ไม่เหมือนเดิม ฉันยังสอหา ค้นคืนผ่านวันเวลาถ้ามองเห็นฉันเธอคงยิ้มได้ ถ้าฉันได้เห็นเธออยากพบและอยากเจออยากถามเธอวันนั้นโลกเป็นอย่างไร ฉันยังสอหา ค้นคืนผ่านวันเวลาถ้ามองเห็นฉันเธอคงยิ้มได้ ถ้าฉันได้เห็นเธออยากพบและอยากเจออยากถามเธอวันนั้นโลกเป็นอย่างไร ถ้าฉันได้เห็นเธออยากพบและอยากเจออยากบอกเธอวันนี้โลกเป็นอย่างไร
ไดโนเสาร์กินพืชกับไดโนเสาร์กินเนื้ออย่างไหนมีจำนวนมากกว่ากันช่วยบอกเหตุผลด้วย ของส่วนไหนของไดโนเสาร์ที่กลายเป็นฟอสซิลได้บ้าง กระดูก
และ ไข่
รอยเท้า
ฟัน
เออฮะเอออย่าลืมเออ มีกลุ่มไหนตอบ
วิ่งหาคำถามคำตอบครบ 20 ข้อ พี่ต้นช่วยเฉลยค่ะ
สัตว์อะไรเอ่ยซึ่งนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ ข้อ 11 นะครับเราคิดว่าการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เกิดจากอะไรช่วยอธิบายให้ละเอียดด้วย
อุกกาบาตวิ่งชนโลก อากาศไม่บริสุทธิ์ แผ่นดินแยกทำให้ไดโนเสาร์ตกน้ำ
ฮ่าฮ่าฮ่าขอหัวเราะสองทีเลยนะภูเขาไฟไม่มีทางระเบิดหรอกข้าอยู่มานมนานเพลาไม่เห็นมันจะระเบิดสักที
ผมจะเลือกเป็นไดโนเสาร์พันธุ์คอยาว เพราะมันตัวสูงและใหญ่ ดูสง่าดี
แตงกวานี่ก็ ชอบไดโนเสาร์ที่แบบว่ามันมีหงอนออกมา อันนี้มันก็ลงน้ำดำน้ำได้
ควรมีไว้
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า แปลกมากที่มันมีไดโนเสาร์แบบ มันเป็นไดโนเสาร์ที่ครองโลกมานานมากกว่าคน
และสูญพันธุ์ไปแล้วในโลกนี้ก็ไม่มีแล้วด้วยภาคเหนือ
เพราะคน ถ้าเกิดคน ตายไป แล้วอะไรมันจะขึ้นมา มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นพวกลิงหรืออะไรแล้วเข้าไปมาทัก
กำเนิดใหม่
กำเนิดมาเป็นคนใหม่ แต่ก็ต้องมาดูไดโนเสาร์แล้วก็มาต้องมาดูศพคนว่านี่เป็นไง เพราะแต่ละคนบางคนแขนเบี้ยว แขนอะไร อาจจะเป็นต่างดาวก็ได้
ค่ายเด็กเฉลียวเที่ยวฉลาดที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เป็นกิจกรรมปิดเทอมที่นอกจากความสนุกสนานแล้ว ยังทำให้เด็กๆได้รู้และเข้าใจความเป็นมาของโลกใบนี้ดียิ่งขึ้น
และอยู่ๆก็มี เกิด แผ่นดินสั่นสั่นไปหมดสั่นไปหมดเจ้าไดโนเสาร์ตัวร้ายสองตัวก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่า อะไรสั่นกันเนี่ยโอ๊ยข้าไม่สนใจหรอกข้าง่วงข้าจะนอนไม่ต้องมารบกวน นอนต่อไปโอ๊ยมันชักจะไม่ไหวแล้วนะอะไรกันเนี่ยฮะภูเขาไฟจะระเบิดเหรอวิ่งหนีกันเถอะ ในที่สุดภูเขาไฟก็ระเบิดต้นไม้และสัตว์ก็ตาย
อนุสรณ์ที่นี้เหลือไว้เพียง ซากภูเขาโบราณหนึ่งอัน จากที่เหลือนั้นกลับกลายเป็นฟอสซิลไปหมดแล้ว
ใช่แล้วครับติดตามชมตอนต่อไป
หากท่านอยากรู้ว่า ฟอสซิลนี้ขุดได้ที่ไหน ขุดหาได้ที่ภูเวียง ท่านอยากขุดเชิญขุด 2 ชั่วโมงลง 3 เซน
ไดโนเสาร์ครองโลกอยู่ประมาณหลายร้อยล้านปีนะคะ มนุษย์เราจะครองโลกไปได้นานแค่ไหนก็ไม่ทราบ แต่ว่านานแค่ไหนไม่สำคัญเท่าอยู่ในโลกอย่างเป็นมิตรที่สุดเพื่อให้โลกอยู่อย่างยั่งยืนที่สุดนั่นแหละค่ะ ดีที่สุดนะคะ สำหรับคนที่ติดตามช่วงกิจกรรมท้ายรายการ รางวัลก็คือสมุดบันทึกนิทานของมูลนิธิเด็กค่ะ 30 รางวัลด้วยกัน สำหรับคนที่เขียนเล่าความฝันของตัวเองในหัวข้อโรงเรียนในฝัน ฝันถึงโรงเรียนอย่างไร เล่ามาให้ฟังนะคะ ความยาว1หน้ากระดาษ จะมีที่อยู่ของทุ่งแสงตะวันอยู่ท้ายรายการ สัปดาห์หน้าพบกับหมู่บ้านชาวอาขาที่น่ารักมาก หมู่บ้านหล่อโย จังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนนี้เท้าพี่นกหนาไปหมดแล้วอ่ะ แบบนี้จะปลอดภัยขึ้นหรือเปล่าคะ
ปลอดภัยครับ จะไม่ล้ม
เอาไว้ทำอะไรอันนี้
ตามน้ำพีครับ
คิดว่าก็ดื่มชาตาม
บีมาเจเช